นิทานสอนใจสนุกจิ้งจอกขายเนื้อณหมู่บ้านสัตว์ป่าแห่งหนึ่งมีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งเปิดร้านขายเนื้ออยู่สุดทางของถนนสัตว์ป่าต่างๆในหมู่บ้านต่างก็ชอบมาซื้อเนื้อจากร้านของมัน วันหนึ่งมีแมวมาซื้อเนื้อที่ร้านค้านี้และกล่าวว่าข้าอยากได้เนื้อแกะชิ้นเล็กๆสุนัขจิ้งจอกจึงตอบไปว่าเจ้าเป็นแค่แมว ข้าว่าเจ้าไปไล่จับหนูกินดีกว่าแล้วสุนัขจิ้งจอกก็ไม่ขายเนื้อแกะให้แมว วันต่อมามีสุนัขมาขอซื้อเนื้อกวางสุนัขจิ้งจอกรู้สึกไม่พอใจและขว้างกระดูกใส่พร้อมกับพูดว่าสุนัขธรรมดาอย่างเจ้าเอากระดูกไปแทนก็พอ วันต่อมาเสือโคร่งแวะมาที่ร้านและเอ่ยถามว่าข้าต้องการเนื้อสันในของหมูป่า เจ้ามีขายบ้างไหม สุนัขจิ้งจอกโค้งคำนับให้อย่างเคารพยำเกรงและตอบกลับไปว่าข้ามีเนื้อชั้นเยี่ยมมากมายหลายชนิดหากท่านต้องการข้าจะนำไปส่งให้ท่านถึงบ้านเลยมีเดียว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าลำเอียงหรือเลือกปฏิบัติต่อผู้อื่นควรปฏิบัติต่อทุกคนอย่างยุติธรรมและเท่าเทียมกัน